โห กลัวมันไม่ได้ยินเสียงผมไง ชิลมากนะฮะ โหถ้าเกิดทุกคนอยู่นะแล้วร้องสดๆนะ โหกับเปียโนกับกีตาร์นะโหจะดีมากอะ วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ลอยไป จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลล่องลอยไป วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ไปถึง ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่งหัวใจพี่แทบติดตึงเพ้อรำพึงรำพันถึงแม่นวลน้อง แก้มน้องนางนั้นแดงก็ใครใจพี่จมแทบพระสุธาดวงหรือไทยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใครวอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง เนี่ยโอ้โหนึกถึงบรรยากาศหน้าหนาวเลยนะฮะเดือนหน้านะเจอกันแน่นอนนะครับกับสบายๆแบบนี้นะฮะ ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่งหัวใจพี่แทบติดตรึงเพ้อรำพึงรำพันถึงแม่นวลน้อง ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่งหัวใจพี่แทบติดตรึงเพ้อรำพึงรำพันถึงแม่นวลน้อง แก้มน้องนางนั้นแดงก็ใครใจพี่จมแทบพระสุธาดวงหรือไทยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใครวอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง อ่าขอบคุณครับนะฮะกับแก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครนะครับอ๋อสักครู่หนึ่งนะฮะ โอ้ย พี่ผมก็พี่ผมก็หามาให้แล้วนะฮะเบอร์โทรนะฮะเจ้าตัวนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ เพลงก็อยากร้องนะฮะไอเรื่องเงินก็อยากได้นะครับ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้กับบรรยากาศสบายๆแบบนี้นะฮะ ขอทาแก้มก่อนเอาไว้แก้มแดงเนาะ เป็นสิวอะ เซ็งเลย ทำไมคนอย่างฉัน ต้องเป็นห่วง หรือลองโทรเลยดีวะ ลองดูซิมันจะติดต่อได้ไหม ลองโทรเลย
ไม่มีหมายเลขที่คุณเรียก กรุณาตรวจสอบหมายเลขอีกครั้งค่ะ
โอ้โหอีผี ไม่มีหมายเลขที่คุณเรียก กูตามถึงบ้านแม่งเลย โทรเลยโทรเลยโทรไม่ติดจ้ะ เดี๋ยวนะหาเพลงก่อนเพลงที่มันแบบเข้ากับบรรยากาศอีนะ ไม่รู้จะร้องเพลงอะไรดีด้วยเนี่ยวันนี้มันดึกแล้วอะ เพลงหนาวหนาวเหรอ เพลงหนาวหนาวเพลงอะไรวะเพลงหนาวหนาวเนี่ย เพลงหนาวหนาว ไม่อยากร้องเพลงฝนเดี๋ยวฝนตก โอ้เดี๋ยวผมก็จะไปนอนแล้วแหละครับอีกสักเพลงหนึ่งเนาะเดี๋ยวเราไปนอนกันดีกว่า อืม เพลงอะไรดีเพลงอะไรดี คน ที่ฉันเฝ้ารอ อ้าวนึกไม่มีเพลงแล้วอ่ะ นึกเพลงไม่ออกอ่ะ อ่า เพลงนี้เลยเพลงนี้เลย จันทร์คืนแรมวับแวมอยู่บนปลายฟ้า คงลาอ่อนแรงทอแสงแหว่งเว้าครึ่งดวง คืนเหงามันเศร้ามันซึมในสวงจันทร์เพียงครึ่งดวงคล้ายจันทร์จะรอใคร จันทร์คืนแรมวับแวมมีเพียงครึ่งใบ ดังกับใจฉันที่มีเพียงครึ่งดวงคอยรักที่จะเติมเต็มในสวงโอ้ใจครึ่งดวงเฝ้ารอมาเนิ่นนาน จันทร์เอ๋ยจันทร์ที่ลอยเด่นฟ้า จะมีน้ำตา หลั่งมาเหมือนฉันบ้างไหม ความรักมันช่างห่างไกลแสนไกล ไม่รู้วันไหน หัวใจถึงจะเต็มดวง คงมีวันที่จันทร์เจ้าจะเต็มใบ แต่ว่าหัวใจฉันจะมีไหมวันนั้น หรือรักฉันจะเป็นเพียงความฝัน ไม่มีวันนั้น วันที่ใจเต็มดวง วันนี้ไม่มีดวงจันทร์เลยอะเหงานะวันนี้ จันทร์เอ๋ยจันทร์ที่ลอยเด่นฟ้า จะมีน้ำตา หลั่งมาเหมือนฉันบ้างไหม ความรักมันช่างห่างไกลแสนไกล ไม่รู้วันไหน หัวใจถึงจะเต็มดวง คงมีวันที่จันทร์เจ้าจะเต็มใบ แต่ว่าหัวใจฉันจะมีไหมวันนั้น หรือรักฉันจะเป็นเพียงความฝัน ไม่มีวันนั้น วันที่ใจเต็มดวง หรือรักฉันจะเป็นเพียงความฝัน ไม่มีวันนั้น วันที่ใจเต็มดวง จันทร์นะครับผมวันนี้อาจจะมองไม่เห็นดวงจันทร์นะฮะแต่ว่าอาจจะซ่อนอยู่ในเมฆก้อนไหนสักเมฆสักก้อนหนึ่งนะฮะ ดึกแล้วนะครับก็ หลับฝันดีนะฮะ <laughs> ร้องเสร็จแล้วก็ง่วงเลย หลับฝันดีนะครับทุกคนนะครับขอให้ก็หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยนะฮะที่ช่วยกันหาเบอร์โทรนะฮะแล้วก็ รายละเอียดต่างๆนะฮะสำหรับคนที่โกงนะฮะกับคุณที่ชื่อว่าสมบูรณ์ศรี ศรีวรมนะฮะใช่ไหมฮะคุณสมบูรณ์ศรีวรมนะฮะที่โกงเงินผมไป สองหมื่น บาทนะฮะ ขอร้องนะฮะคืนนะครับช่วงนี้เงินก็หายากเนาะ <laughs> ก็อย่าแบบทำมาหากินแบบไม่สุจริตเลยนะฮะทุกคนก็ลำบากกันพอแล้วนะฮะมาโกงกันแบบนี้มันก็ไม่ดีนะฮะแล้วก็ได้ข่าวมาว่าโกงกันไปหลายคนเลย อ๋อ <laughs> อยากจะให้มีชีวิตที่ยืนยาวนะฮะกลัวว่าจะโดนกระทืบตายไปซะก่อนนะฮะไปโกงหลายคนนะฮะเพราะว่าด้วยตอนนี้เงินมันหายากเนาะใครที่โดนโกงก็ย่อมหัวร้อนเป็นธรรมดานะครับยังไงใครที่สามารถแบบตามให้แอคได้นะครับพอที่จะช่วยเหลือแอคได้ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับวันนี้นะฮะ ที่มาเป็นกำลังใจแล้วก็มาพูดคุยทักทายกันนะฮะฝันดีครับฝันดีทุกคนนะครับบ๊ายบาย